นี่วันนี้พามาดูดรีมอันนี้มันเป็นดรีมนะร้อยสิบร้อยสิบไอไม่ใช่ตัว Super Cub แบบผมนะครับ ตัวนู้นจะเป็น Super Cub ก็จะมาไล่อะไรกันเป็นทรง ทรงทำทรงครับคันนี้เป็นทรงเชงเฉยๆครับ แต่รถลูกเดิมนะครับ ท่อก็ทำทำทรงเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลยครับคันนี้ มีแค่ทรงอย่างเดียว ก็เริ่มจากอะไรชุดบนนะครับ ก็เป็นปลอกแฮนด์นะโดมิโน่นะ คู่หนึ่งเท่าไหร่วะต้อม ร้อยร้อยยี่ไป ให้ร้อยยี่ไปเฮ้ยถึงปะวะ ถึงร้อยยี่ประมาณร้อยยี่นะครับ การเบรกก็การเบรกเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไฟหน้าก็แปะเทปเล่นๆนะครับ แล้วก็ขอบเป็น ขอบของ อะไรแวนบอย ขนาดเท่าไหร่หนึ่งจุดสอง หน้าหนึ่งจุดสองครับ ยางเป็นยางควิก เบอร์ ห้าสิบแปดห้านะครับ แล้วก็ ไล่น็อตเก็บเล่นๆนะครับน็อตมันเหลือครับ อืมก็อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ฝาดำครับ เป็นพ่นสีส้มทั่วไป อันนี้ก็สีสีมันเหลือเหมือนกันนะเหลือมันน็อตอะ ตังตังคนขับก็เหลือนะครับทักไปได้นะเดี๋ยวผมลิงก์เฟซไปให้ แล้วก็เป็นเบาะการนะครับ การยุดยานะครับ เดี๋ยวมือสั่น การยุดยานะ อันนี้ มันทำมาเท่าไหร่วะประมาณห้าร้อยถึงวะถึงเฮ้ยไม่ถึง ประมาณสามร้อยครับ เอาเบาะเดิมไปทำเอาเบาะเดิมไปเบาะเบาะเดิมไปครับ อย่างนี้ แล้วก็เป็น พวกเนี้ยครับพักเท้า อันหน้าเป็นแปดสิบนะครับ เป็นพักเท้าสี ข้างหลังมันร้อย ร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งคู่ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ มีอะไรอีกวะมันก็ไม่มีแล้วครับรถทำทรงเฉยๆเนี่ยไอ้บางลมก็พับเก็บเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไร เห็นเขาทำกันก็เลยทำตามนะครับคันนี้ไม่มีอะไรเลยทำตามเขาหมดแล้ว มีอะไรอีกวะมีโช้คเออมีโช้ค โช้คหลังเป็นโช้ค ร้อยสิบไอนะครับใส่ข้อโหลดนะครับ ทรงก็อย่างนี้แล้วก็มี อาร์มเดิม เจาะย่นนะครับ โซมก่อน ย่นเฉยๆครับ เอาเอาเท่ครับเห็นเขาทำกัน แล้วก็เครื่องก็ไม่มีอะไรครับเครื่องมีแค่ ไม่มีอะเครื่องก็เครื่องเดิม แคมตัวเดียวครับแล้วก็เก็บสเตอร์นิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรเลยคันนี้ เดี๋ยวถ้า ออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็จะได้ฟังเสียงครับข้างในเดี๋ยวดูข้างในก่อน ข้างในก็ คนเยอะครับถ้าฟังเสียงตรงนี้ก็อาจจะได้โดนส้นตีนนะครับ แล้วก็จะออกไปข้างนอกครับรอรอหน่อยเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อน อันนี้ก็เป็นคลิปเสียงท่อเมื่อกี้นะครับที่บอกจะให้ฟังนะครับจะลองเบิ้ลดูก่อนนะครับเบิ้ลเบาๆ อันนี้อันนี้รถลูกเดิมนะครับพูดแล้วก็มาลูกเดิมทำทรงเฉยๆเดี๋ยวดูข้างหลังครับ นี่ทรงมันเป็นอย่างนี้เออเมื่อกี้ลืมพูด ขอบล้อหลังก็เป็นแวนซ่าเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอบไอ้ยางเป็นสองร้อยนะครับ ตอบจัดเลย นี่ครับอันนี้มันเป็นลูกเดิมนะครับรถ อาร์มันย่นนะครับมันเลยยกได้ง่ายหน่อยนะครับรถเดิมๆนะครับแคมตัวเดียว ไล่เก็บนิดหน่อย ห้าสิบห้าสิบมิลเดิมๆแคมตวง นี่ครับพลังห้าสิบมิล รถอาร์มันย่นนะครับมันเลยสับยกสับยกหน่อยนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูทรงกันอีกรอบนึงก่อนนะจ๊ะ ประมาณนี้ครับกล้องเดิมนะครับไม่มีแมปนะครับเป็นเดิมแบบจัดๆเลยครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อน เป็นกล้องเดิมนะครับเสียงตัดก็รู้ <laughs> ไอ้สัสเดี๋ยวชาวบ้านก็แบบว่ามาตียังไงครับก็นี่ครับทรงรวมๆเมื่อกี้ครับ <laughs> ดูบางโคนครับ <laughs> เป็นเส้นครับเป็นเส้นอย่างนี้ของจริงเขาเรียกว่าของจริงเกินนะครับอืมนี่ดูทรงเฮ้ยมือสั่นมือสั่น นี่ทรงประมาณนี้นะครับก็ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับคลิปไม่มีลงในช่องครับเอ็มพังครับอืม ก็นี่ครับถ้าว่างๆเดี๋ยวค่อยลงคลิปให้ดูกันใหม่อีกทีครับผมก็แค่นี้ครับสวัสดีครับเออ